สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจานุเบกษา โปรดเกล้าให้ข้าราชการตุลาการพ้นตำแหน่งเจ็ดราย วันที่ แปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ข้าราชการตุลาการพ้นจากตำแหน่ง โดยมีเนื้อหาดังนี้ โดยสำนักงานศาลยุติธรรม ได้มีคำสั่งอนุญาต ให้ข้าราชการตุลาการลาออกจากราชการจำนวนเจ็ดรายดังนี้ หนึ่ง นายโสตสุตานันท์ ตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแพ่ง ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก สอง นางปวีณาศรีวงศ์ ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก สาม นายวีระสากุล ตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแพ่ง ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกหก สี่ นายอมรพันธ์ นิติธีรานนท์ ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดเลย ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก หก นายวัฒนศักดิ์ วงศ์วัฒนพงศ์ ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโส ประจำสำนักงานอธิบดี ผู้พิพากษาภาคสอง ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก หก นายสมเกียรติ ทีฆะอุมากร ตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก เจ็ด นางสาว รุณรัตน์ บัณฑิตสาวภาค ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโส ในศาลจังหวัดนนทบุรี ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกหก และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ได้นำความกราบบังคมทูล พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชการตุลาการทั้งเจ็ดราย พ้นจากตำแหน่งดังกล่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ